สวัสดีครับ
แล้วมันสิลงลุ่ม
ของดีอีสาน อาหารบ้านนอกครับผม คลิปนี้สิพามาเบิ่งวิธีการเอาเทาครับ เทาหรือสาหร่ายน้ำจืด ใส่ไม้ติ้วเอาครับผม
โอ้ ครั้งแรกในชีวิตเลย
ไม้ติ้วเอา
บ่เหลือ
โอ้ งาม เดี๋ยวไปใช้ฟ้า ใช้ฟ้า ได้เบิ่ง นี่ครับผม
ผมหัวก่อนนะ
เทา
มันลงไปฮอดใดแล้วเนี่ย
พู้นไปหม่องเก่า
เอาจุ่มน้ำไปเลยยังบ่
นี่บ่ ได้เล่นบ่ตัวนี้ โอ้ นี่ หลุดเลย หลุดเลย โอ้
โอ้ น้ำกับปากกูดู มึงสิแย่งน้ำปากเลย แต่อีหยังเนาะ หยางมึงแม่แท้ เบ้อ
โอ้ ไม้ติ้วติ้วเอาเนาะ
ก่อนก็ยังเปียกแล้ว
เทาครับผม เมนูเฮานี่ ลาบเทา ครับผม เอาหลุดแล้วเลยเนาะ เอาง่ายแท้ปะ เอาแฮงบ่ได้ครับ นี่มันสิขุ่น เดี๋ยวมันสิติดอันนี้เนาะ ติดขี้หญ้านี่เอาบ่ได้เลย โอ้ ถือว่าฝีมือเลยครับนี่
มาหุงวันน่ะ โอ้
นี่ครับ ให้เบิ่งผลงานครับผม เทา หลังจากที่เอาเทาแล้วครับ สิมาเอาเครื่อง เอาเครื่องไปลาบบ่ โอ้ ลาบใส่เทา
กูเก่งดากอะไร ฉันมาเอากับยา เอาบวกมาเลยเพื่อน
ได้ละ มึงกันนะ มีบ่ อันใด กุ้ง โอ้
ปวด โอ้ยกินปวด
พูดได้อีปู
อุ้ยตะปู
บ่เห็นว่า บ่มีที่ ปูเล็ก
เป็นไฮโลเนาะ เป็นจั่งใดลิลลี่ วิ่งยังไงวะมาเบิ่งกันนะ
เครื่องใส่ลาบเผา
เครื่องใส่ลาบเทาครับว้ายงู ช็อตเด็ด
บักโดเห็นบ่
งูงูครับงูงูงู
ไปแล้วบ่
โอ้
ฮะ
หัวอยู่มันก็
ช็อตเด็ดเลยช็อตเด็ดเลย โอ้ข้าวเดียวเนาะได้ไรล่ะ
ไปซ่อนขึ้นไปเนี่ย
สุดยอด
งูไปแล้ว
กุ้งน้อย
ตำกระปูใส่แม่เครียดก็เอาไปเห็นยังเครียดนะ
โอ้ได้กันใส่น้ำกันรสเหรอเนาะ
เออ
เออว่ะ
มื้อหน้าเราสวนเรามาเราหอมาซ่อน
เอาเคลียร์เบิ่งดีๆได้ไหมหัวหัว
ก้อยกุ้งใส่ลาบเท่า โอ้
นี่ครับทางล่างนั่นบ่
จก
ลาบเดียวรถ
จกโกนจกโกน
จะสวยเครื่องให้หนู จะทายเดียวรถ แล้วบอก ต้องทายต้องทาย
เอเล่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอเล่
เดี๋ยวไปนะ
อีปูโอ้กุ้งครับ
จะไปให้แต่ไม่ใหญ่มันตกเนาะ
สิดลี่
โอ้ย ขาแตกไรมาแล้วไม่อื่นนะ
โอ
ไปในเมียงอย่างดี
้ อันเนี้ย
โอ้ผ่านแล้วครับเนี่ย ได้หอดกระปูหอดบักหอยกุ้ง
โอ้ยมึงก็บ่เก็บน้ำมูมึงก็หมานี่เนาะโดเนาะ
จุงเอามา
อืมอีจุง
ปลาชิวอ่ะ
จุงได้เอ้อีจุงนี่
เยอะ
ขาดปัก
โอ้ซาบจังเลยจ่อยเจ้าน่ะ
ไม่กี่สีด
เออนี่มึงดู ไปแม่ จอย
กระปูกระปู เอาให้มัน
อืมโด
ย่านซ้ำ
โด ตะปูแฮะแฮะแฮะ โดโดโด
เอากกได้
ให้เบิ่งผลงาน
เอากกได้
โอ้ได้หอดกุ้ง
เอากกน้ำเอาแล้ว
อันนี้เท่าครับพี่น้องครับเท่าแก่เท่าเลย โอ้นี่เท่าได้หอดเครื่องเท่า
เอาเท่าขึ้นมีบกฮุงนั่น
เซ่ ดูเห็นเท่า โอ้ ได้หอดเครื่องใส่ ครับผม คลิปหน้าพ้อกันครับสวัสดีครับ